สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง โปรแกรมหรือว่าเครื่องอัดเสียงในโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Realme 3 โดยปกติเนี่ยฟังก์ชันนี้มีในเครื่องนะเป็นเครื่องบันทึกเสียงก็ มันน่าจะเหมาะกับคนที่ เป็นนักศึกษานะแล้วเราอยากจะอยู่ในคลาสเรียนเราอยากจะอัดเสียงหรือบันทึกเสียงของอาจารย์ที่อยู่ในคลาสเรียนเพื่อเอาไว้ทบทวนอะไรอย่างเงี้ย ก็หรือไม่อาจจะแบบ คุยกับใครบางคนแล้วรู้สึกว่าอยากจะบันทึกเสียงไว้เป็นหลักฐานเราคุยกัน คือไม่ต้องมาล่างสัญญานะคุยกันเป็นบันทึกเสียงเอาไว้เลยว่าเราคุยกันแบบนี้แบบนี้แบบนี้เอาไว้นะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะอันนี้เป็นโปรแกรมบันทึกเสียงสนทนาหรือเสียงอะไรก็ตามแต่เราบันทึกเสียงอ่ะ นะเป็นเครื่องบันทึกเสียงเครื่องอัดเสียงเอาง่ายๆเลยดีกว่ามา อันนี้มีให้เราใช้งานใช้การกันก็อยู่นี่เลยนี่ไปหาไอคอนนี้ขึ้นมาไอคอนนี้บางทีหน้าตาอาจจะไม่เหมือนอย่างนี้เพราะว่าคุณอาจจะใช้ธีมแบบอื่นหน้าตามันก็เปลี่ยนไปแต่ที่ไม่เปลี่ยนไปเลยก็คือนี่โปรแกรมบันทึกเสียงมันจะเขียนเอาไว้ให้เราเห็นอยู่ตรงนี้เลยเราก็ลองกดเข้าไปใช้งานใช้การกันเพราะไม่เคยกดเหมือนกันเอ๊ะเคยแล้วนี่หว่าลืมไป <laughs> อันนี้เราลองทดสอบดูแล้วนะเราก็โอเคนะเวลาเรา ก็จะมีบันทึกเสียงเรื่องการโทรอันนี้เป็นไฟล์ที่เราบันทึกไว้ใช่ไหมอันนี้ มีแก้ไขด้วยเหรอแก้ไขทำอะไรอ่ะอ๋อแก้ไขก็คือติ๊กแล้วก็ลบ เปลี่ยนชื่อตั้งเป็นไม่มีอ่ะตั้งเป็นอะไรตั้งเป็นลิงโทนไงเราบันทึกเสียงเสร็จเราอยากจะเอาไว้เป็นลิงโทนเราก็สามารถทำได้อะไรประมาณอย่างนั้นนะ อันนี้เวลาบันทึกทำยังไงก็ไม่มีอะไรมากมายก็กดนี่จึ๊กลงไปเลยมันก็สามารถบันทึกเสียงขึ้นมา พอแล้ว <laughs> เวลาเรากดหยุดจึ๊ก มันก็จะเป็นอย่างนี้มันยังไม่ได้บันทึกนะจ๊ะจะบันทึกจะต้องกดเครื่องหมายถูกก่อนกดเครื่องหมายถูกจึ๊กแล้วเขาก็จะให้เราตั้งชื่อถ้าคิดว่าพอใจแล้วเราก็กดนี่บันทึกโอ้โหกัดเราอ้าวกดบันทึกเราก็จะได้เสียงบันทึกขึ้นมาเสียงอัดบันทึกแบบมาตรฐานเขาว่าอย่างนั้นไหนมีอะไรให้เราตั้งค่าเล่นบ้างไปดูซิจุดสองจุดข้างบน มีการตั้งค่าจึก ก็จะมี เขาให้เรา sync บน cloud ถ้า sync บน cloud ก็คือคุณก็ต้องไปสมัคร เขาเรียกอะไรอ่ะสมัคร user ของทาง Realme อ่ะเขาก็จะมีให้คุณใช้ cloud ของเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะได้สัก5 กิกหรือ15 กิกมั้ง ถามว่ามันดีไหม ขอคิดก่อน <laughs> มันจะดียังไง <laughs> มันดีตรงที่ว่ามันเอาเก็บไว้บน cloud ถ้าคุณเป็นสาวกของ Realme ไม่คิดจะทอดทิ้งเขาไปเนี่ยคุณก็จะได้ใช้ไปตลอดแต่ถ้าคุณคิดเปลี่ยนยี่ห้อถือว่าจบเลยนะบอกให้ ทำไมอ่ะอ๋อพี่เปลี่ยนยี่ห้อพี่ไปใช้ cloud เขาได้ที่ไหนอ่ะใช่ไหมถ้าสมมุติพี่ไปใช้หัวเว่ยอย่างนี้จะมาใช้ cloud ของ Realme เขาได้หรือเขาจะยอมให้คุณใช้เหรอถามจริง ไม่หรอกเขาก็ให้เฉพาะเครื่องเขาขึ้นไปบน cloud เขาเท่านั้นแหละคุณใช้เครื่องอื่นมันขึ้นบน cloud เขาไม่ได้โอเคอ้าวมามันก็จะมีคำถามว่าแล้วไฟล์เนี่ยมันเก็บอยู่ตรงไหนของเครื่องล่ะ หมายถึงว่ามันเก็บเอาไว้ที่เครื่องโทรศัพท์หมายถึงว่าเป็นพื้นที่ในโทรศัพท์หรือว่าพื้นที่ใน micro SD card สันนิษฐานได้ว่ามันน่าจะเก็บเอาไว้ใน เครื่องโทรศัพท์ในพื้นที่ของเครื่องโทรศัพท์มากกว่าที่จะเก็บไว้ใน micro SD card มันก็มีคำถามดิอ๋อพี่แล้วมันจะหายไหมเนี่ย ถ้าล้างเครื่อง reset ก็จบพี่หายแน่นอนครับผม 100% แล้วจะทำไงให้มันไม่หายก็ต้องไปย้ายดิพี่จะเหลือเหรอก็ต้องไปย้ายสิ ก็ต้องไปที่โปรแกรมจัดการไฟล์นะแล้วเราก็ไปเลือกนี่ที่เก็บข้อมูลเดี๋ยวไปไหนเราที่เก็บข้อมูลโทรศัพท์เพื่อไปหาไฟล์มีไหม ไม่มี มีจากตรงนี้ไหมไหนดูซิมีเสียง เสียงนี่คืออะไร มีการอัดเสียงแบบมาตรฐานเอาตั้งง่ายๆก็ตรงนี้ก็ได้มาแต่มันอยู่ตรงไหนยังไม่บอกนะเดี๋ยวก่อน กดแช่ นี่กดแช่ก็จะมีให้คุณ อะไรอะเนี่ยอ๋อมีอันนี้นี่ย้ายเนาะแล้วหรือจะคัดลอกไปคุณก็จะย้ายจะคัดลอกไปก็จัดจากตรงนี้นี่แหละแล้วก็เอาไปวางเนาะไหนลองดูซิว่ามันไปอยู่ตรงไหนของโทรศัพท์ หรือเอาให้ง่ายเราขี้เกียจหาขี้เกียจหานะขี้เกียจหาทำไงอันนี้เนี่ยเราก็ไปที่เสียงนี่แหละไปที่เดิมเดี๋ยวนะเราไปกด ที่ไฟล์เสียงเนี่ยถ้าเราเจอเขาแล้วเนี่ยนะมันสามารถหาได้ว่ามันอยู่ที่ไหนกดแช่ลงไปจึกหลังจากนั้นเราก็ไปกดที่จุด2จุดตรงนี้เป็นค่าเพิ่มเติมกดคำว่าเพิ่มเติมแล้วไปกดตรงคำว่ารายละเอียดรายละเอียดของไฟล์เนี่ยมันจะบอกเรานี่ เขาจะบอกว่าอะไรเขาจะบอกว่ามันไปอยู่ที่โทรศัพท์นี่ไฟล์เนี่ยอยู่ที่โทรศัพท์นะจ๊ะอยู่ที่ Music อยู่ที่ Recording แล้วก็อยู่ที่ Standard โอ้โหไปไกลเหลือเกินทำไมมันอยู่ลึกอย่างนั้นโอเคอ้าวปิด โอ้โหยาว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 ถอยออกมาหลังจากนั้นเราก็ไปในโทรศัพท์ของเราสิที่เก็บข้อมูลในโทรศัพท์กดจึกลงไปหลังจากนั้น เราก็ไปหาคำว่า Music ติเป้นะเลื่อนลงไปMusic อยู่ไหนล่ะโอเคนะนี่ Music นะทำไมมาเก็บไว้ในนี้ฟะเนี่ยหนูสงสัยเลย แล้วก็ไป Recording นะ ให้มันอินเตอร์หน่อยพูดไปงั้นน่ะไม่เข้าใจเท่าไหร่หรอก แล้วก็ให้อยู่ที่ standard ใช่ไหมstandard เนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมโอเคมันอยู่ตรงนี้นะครับเจ้านายตอนแรกนึกว่ามันจะใช้ชื่ออันแรกเป็น record มันไม่ใช่มันใช้เป็น music หน้าตาเฉยเลยหาไม่เจอหายากมากโอเคไม่เป็นไรเราก็ดูที่ไฟล์มันแหละเราก็จะหาเจออ้าวแล้วจะย้ายทำไงโอ้มาแล้วจะย้ายอาจจะย้ายเราก็กดแช่เนาะหลังจากนั้นเราก็ไปกดนี่ ย้ายกดย้ายเนาะหลังจากนั้นขอใจให้เราเลือกว่าเอาไปไว้ที่ไหนเราก็เอาไปเก็บไว้ใน micro SD card จึกลงไปหลังจากนั้นเราจะย้ายไปที่ไหนล่ะเราจะย้ายไม่ได้ micro SD card เลยหรือว่าจะจัดเป็นโฟลเดอร์ เราก็เลือกเอาสักโฟลเดอร์ก็แล้วกันสมมติRecord เราสมมติเราเลือกอันเนี้ยนะเรากดลงไปจึก แล้วเราก็จะไว้ตรงนี้สมมุติเฉยๆนะเราก็กดแช่นี่ย้ายมาที่นี่แค่นั้นเองมันก็จะย้ายเอามาไว้ที่นี่พอละเลิกโอเค <laughs> ทำไมไม่ทำให้ดูอ๋อพี่ไปทำเองเหอะผมไม่ได้คิดจะย้ายดิผมอัดเล่นเฉยๆจะย้ายไปทำไมเปลืองที่ใน micro SD card เล่าปะโท เพราะฉะนั้น ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละโอเคอันนี้ก็เป็นโปรแกรมบันทึกเสียง ในเครื่องโทรศัพท์ Realme 3 น่าจะครบแล้วนะทั้งอัดทั้งย้ายทั้งอะไรอยู่ในนี้ครบแหละพี่ก็ไปลองเล่นดูเอาก็แล้วกันไม่ยากอันนี้สามารถใช้ดูเป็นแนวทางเพราะหลักการมันไม่ได้หนีจากตรงนี้เท่าไหร่หรอกเครื่องคุณถ้ายี่ห้ออื่น ก็ประมาณนี้แหละนะก็ประมาณนี้แหละถ้าไม่ใช่ ก็ไม่รู้ทำไง <laughs> ไม่รู้ ก็ผมไม่ได้ถือเครื่องพี่อย่ามาถามเยอะติดต่อบ่ได้นะบางทีเนี่ย มันได้จับเครื่องคุณนะอ๋อยกเว้นคุณจะส่งพัสดุมาให้ผมแล้วบอกให้ผมลองจิ้มดูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นไปไม่ไล่ใช่ไหมหรือมาอยู่ใกล้ๆบ้านผมให้ผมจิ้มให้ดูอย่างเงี้ยโอเคได้อันนี้จิ้มได้มันก็ค่อยๆเดาได้แต่อย่างเงี้ยบอกทางนี้บอกยากมากเลยอ่ะก็เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับเครื่องบันทึกเสียงหรือเครื่องอัดเสียงในโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Realme 3 แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ